ต่อไปเป็นการยิงปืนด้วยกระสุนจริงประกอบการเคลื่อนที่ Shooter ready up ไป ไป นั่ง เปลี่ยน ปั๊บ ไป พาไปนิ้วออกดี ยิงเพจนะครับ อย่าล้น ดี If finish and show clear show clear gun clear mag clear เก็บปืน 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 ดี เยี่ยม เอาไปด้วยดิเอาไปด้วย เอาไปด้วย
โอ้ thank you.